นี่ครับแม่ค้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่คือตลาดสดอำเภอโพนทองตอนบ่ายๆไปถึงแรกนะครับเด้อเอา
ค่ะ
พี่น้องอยากกินนะครับ นี่นะครับอืมเอา
มีแหนมส้มวัวส้ม
ส้มส้มส้มหมู
หมู
อันนี้ส้มหมูเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทนะครับเอาส้มวัวกะห่อละสามสิบบาทสองห่อห้าสิบบาทส้มงัวนะครับนี่เด้อเอาพี่น้องอยากกินในมาตลาดสดโพนทองยังมือแรกนะครับที่มีนอกจากส้มงัวแล้วก็จะมีอาหารสำเร็จแม่นหยังแล้วครับนี่
ค่ะ อันนี้แกงเห็ดค่ะ
อืมแกงเห็ด อันนี้คือวุ้นบักพร้าวเนาะ
จ้า
วุ้นมะพร้าวนะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทเอามีเหมือดมีหลายๆนี่ นี่นะครับ อืมอ่าข้าวเหนียวมะม่วงยี่สิบห้าบาท แล้วก็สลัดโล้นก็มีเด้อสลัดโล้นนี่คือสามสิบบาทเอาไม่ได้ใส่ดินประสิวทำอ่าแบบปลอดภัย ไร้สารพิษ อืมเอาตลาดนี่ครับ
ใช่
ถือว่ามีชื่อเสียง
ทำสดใหม่ทุกวัน
มีชื่อเสียงแหละครับ
เป็น
สมงัวโพนทองนี่สิแซ่บเด้ออร่อยให้มาหาแม่ค้านี่ครับ
สินค้าโอท็อป ค่ะ
นี่ครับแม่ค้าเด้อนี่
นี่ค่ะปากแดงๆแดง
อืมเอา